มาลุยกันต่อครับ ยกที่สามครึ่งทางเตะขวาไปครับนำร่องนำทางไปก่อนครับเมาคลีถีบซ้ายครับดูมั่นอกมั่นใจขึ้นเยอะมากครับท่านั้นเพชรน้ำงามเตะซ้ายครับ ขยับจะต่อยก็เจอถีบคาไว้ก่อนครับ โอ้ลูกแก้ลูกกันมีครับเตะซ้ายอีกทีครับ เมาคลี ยังไงดีครับเมาคลี ซ้ายครับเจอแข้งของเพชรน้ำงามซ้ายอีกทีครับ บังได้เจอศอกสวนครับ ขวางไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนยัดขวาครับแล้วก็โยกออกมาดึงออกมา สู้กันต่อ ขยับ สร้างจังหวะเตะขวานำร่องนำทางไปก่อนครับ เมาคลี ถีบซ้ายโอ้หงายท้องเลยครับแม่เจอลูกถีบของเพชรน้ำงามครับ ถีบขวาครับดูนิ่งแล้วครับดูมั่นอกมั่นใจแล้วครับ เตะขวามาซ้ายคืนครับแน่นๆยังไงครับเตะขวาขยับขยับตบตบแล้วแต่ยังเตะคืนไม่ได้ซ้ายครับนี่ครับทีบอีกทีครับ โยกมาสร้างจังหวะ ขวาครับทีคืนไปครับ ซ้ายครับขยับต่อยแล้วเจอแทงซ้ายสวนขึ้นมา โยกมาสร้างมาครับแม่ใจตรงกันพอดีครับ ซ้ายสูงครับยักคิ้วขึ้นไปเมาคลี ยักคิ้วขึ้นไปอย่างเดียวไม่ดีแน่ครับ ขยับโยกมา ซ้ายดึงหลบสวย สายตาดี ขยับครับโยกเตะขวามาซ้ายคืนต่อยลำตัวแล้วเจอเข่างัดสวนคืนมาครับ โอ้โหตอนนี้นี่ ไม่รู้จะยังไงครับเมาคลียังเข้าไม่ถึงตัวครับทีขวาไม่ทีครับของเพชรน้ำงาม
นี่ครับหมัดหมัดไปมวยครับของมันโดนกันได้ครับ โอ้ ขยับเข้าไปครับทางด้านของเมาคลีครับ เตะขวามาครับก็ยังได้ไม่เต็มเท้าเท่าไหร่นักโดนซ้ายคืนไป ขยับขวาครับเมาคลี ซ้ายคืนมาครับ ขวาไปซ้ายคืนนะครับซ้ายมาอีกทีหนึ่งครับ หมัดไม่โดนครับตั้งแขนเอาไว้แทงซ้ายของเมาคลีซ้ายคืนมาครับ แทงซ้ายครับ เพชรน้ำงามก็แทงจิกเอาไว้เอายัดขวาครับ ซ้ายคืนไป มามาแลกเข่ากันเอาขยมขยมแล้วก็แทงขวา
โอ้ดูนี่ แน่นเลยครับแข้งซ้ายครับถีบเอาไว้ก่อนครับของเพชรน้ำงามครับ ค่อยๆปลีเข้ามาครับช่วงท้ายครับเมาคลี โยกดูครับสบายๆเตะซ้ายคืนไปครับเต็มลำตัวแล้วหมดยกครับ ผมชี้เป้าให้ลูกพี่ครับผมชี้เป้าให้ครับ
อ๋อชี้เป้าชี้เป้า <laughs> ก็ยินดีฮะยินดีมีความสุขครับที่ชาวต่างชาติมาเมืองไทยแล้วมาดูมวยไทยครับยกที่สี่ครับคุณผู้ชมครับ
มาครับดูครับถึงตัวหรือยังครับทางด้านเมาคลีครับ ตีครับยัดไปครับตีขึ้นมาเปลี่ยนเกมเป็นวงในกันบ้างครับตีมาตีคือจังหวะตีครับของเมาคลีครับสับศอกครับในเมื่อยืนห่างแล้วโดนแข้งซ้ายครับต้องประกบถึงตัวแบบนี้ครับ
สับมือชกนะครับธงชัยครับเพชรน้ำงามถีบเอาไว้เตะซ้ายครับแล้วขวาหลุดครับเมาคลีครับ ถีบขวาครับเพชรน้ำงาม เนี่ยครับ ไม่ได้กินง่ายๆครับ ทางด้านของเมาคลีครับเพราะว่าเพชรน้ำงามนี่เป็นมวยซ้ายครับและที่สำคัญอย่างที่บอกไปแหละครับว่าเขายาวครับเอ้าแต่ว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด อ่าพยายามเร่งขึ้นมานะครับเมาคลี
เอาครับค่อยๆขยับเดินเข้าไป เตะขวาครับถีบไปก่อนแทงซ้ายมาสวนครับของเพชรน้ำงาม พยายามขึ้นคอตีไปก่อนครับเพชรน้ำงามครับตีคืนครับเมาคลี ขวางได้ขวางได้แล้วครับแต่บิดหาเหลี่ยมคืนมาแล้วยัดซ้ายครับเมาคลีขยมขยมเด้งนิด แต่งตัวนานไปหน่อยครับเพชรน้ำงามแต่ยัดได้ครับดอกสุดท้าย
กรรมการแยกออกมานะครับวันนี้เจกิกเพชรสี่หมื่นก็มาเชียร์เมาคลีด้วยนะครับกำลังใจดี ดักถีบเอาไว้ครับทางด้านของ สับศอกครับเพชรน้ำงาม เมาคลีตีขวาครับเจอสายโต้ พยายามจะยัดกรรมการแยกครับ
มาครับมาต่อครับเดินต่อครับเมาคลี ทีบสกัดเอาไว้ทีบอีกทีครับศอกไม่โดนครับของเมาคลี เพชรน้ำงามวนออกครับนี่ครับไม่เป็นเป้านิ่งครับวนออกมาเตะซ้ายครับยัดไป ขยับรอจังหวะต่อยมาไม่โดนแทงสวนขึ้นไปอีกที
จังหวะตีซ้ายเตะซ้ายเนี่ยแหมทำได้เยี่ยมครับเอาละครับแต่ว่าเมาคลีแทงขวาราคาได้ครับ อ่าต้องเร็วแล้วครับเมาคลีต้องเร่งด้วยครับเจอศอกของเพชรน้ำงามเข่าขวาของเมาคลี ตั้งแขนตั้งแขนตั้งขาแทงขวาครับเมาคลี เอาละครับขออีกสักสามสี่ทีเอายัดซ้ายสวยครับ อ่า เนี่ยครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดแล้วมายัดขวาอีกทีหนึ่งครับ เอาละครับเจอเข่าขวาของเพชรน้ำงามคืน ต้องไม่ขาดทุนนะครับ แล้วก็ต้องเป็นผู้ให้คืนบ้างครับเมาคลีเดินงัดศอกมาครับเพชรน้ำงามงัดศอกคืนครับเมาคลี ตีเข่าซ้ายเจอขวาครับ ยกซ้ายบังเข่าซ้ายของเพชรน้ำงาม และก็เมาคลีแทงขวามาครับเจอซ้ายคืนของเพชรน้ำงาม
โอ้ทำเป็นเล่นไปรับเยอะนี่ก็ยุ่งได้เหมือนกันครับแต่ยังตอบโต้อยู่ตลอดครับทางด้านเพชรน้ำงามครับ เดินต่อครับเมาคลีถีบเอาไว้เริ่มจากสกัดไม่อยู่เอาครับเตะซ้ายได้ครับสวยๆครับเตะขวาขึ้นไปแล้วยัดเข่าตามวงในล็อกได้คล้องได้ตีครับตีมายัดคืนครับโอ้โหแล้วก็หมดยกครับ
เดี๋ยวดูครับคุณผู้ชมครับ เป็นยกที่เรียกว่าสปีดขึ้นมาแบบน่ากลัวเลยนะครับฟาสแปด
มาครับติดตามกันต่อครับสามนาทีสุดท้ายครับ แต่นั่นเมาคลีนี่มียามาครับ ดูสิว่าจะเป็นยากระตุ้นไหมครับขยาวขยาวตีแต่เป็นเพชรน้ำงามตีก่อนครับสับสองสั้นๆครับเมาคลีตั้งไว้ดันไว้ปัดล่างล้มลงไปครับเอาครับ ล้มครั้งที่หนึ่งเตะซ้ายสวนขึ้นมาครับซ้ายอีกทีครับเพชรน้ำงามแล้วถีบครับ ขยับเดินเมาคลียังทนอยู่ครับเตะขวา วงในตั้งตั้งแล้ว อย่าพยายามที่จะยัดครับยัดคาไว้ก่อนครับ
ขวาสวยเลยนะครับเมาคลีครับเมื่อสักครู่ครับ
วินาทีครับ นับถอยหลังครับ ผู้ชนะจะอยู่ที่ไหนครับ เรียบร้อยครับเสียงระฆังยกสุดท้ายดังขึ้นครับ ชูมือมั่นอกมั่นใจด้วยกันทั้งคู่ครับ บอยบางนาครับขึ้นมารับครับทางด้านเมาคลีครับ ส่วนนี้ครับเพชรน้ำงามครับ ไปขอโทษขอโพยกันครับ กรรมการครับรวบรวมใบคะแนนครับกรรมการธงชัย มาถึงใบที่สองครับแล้วก็ มาที่ใบสุดท้ายครับ ออกทางไหนครับ ไปมุมน้ำเงินครับ ทางนั้นเพชรน้ำงามตลาดดิวันรัชดาครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับแสดงความยินดีกับผู้ชนะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับเดี๋ยวเราไปติดตามช่วงท้ายกับพี่ป๋องและก็พี่เบียร์ครับ